กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Levi CD เช่นเคยครับผม วันนี้นะครับผมไปเจอเหตุการณ์หนึ่งที่ผมอึ้งไปเลยแล้วก็เจอครั้งแรก มันจะเป็นยังไง ก็ไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นเทียวอานานะครับในการเล่นครั้งนี้นะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะฟาร์มเป็นปกติเลยนะ support เขาก็ไปช่วยฝั่ง mage เขาอยู่นะครับผม ทางผมที่มองว่าเห็นดีแบบไม่มีศัตรูนะครับ ผมก็ฟาร์มไปเลยชิวๆเรื่อยๆนะครับผม มันสจวตฝั่งเขานะครับ จะยังไม่เข้ามานะ support เขาจะเดินทางมาที่ฝั่งเราแล้วตอนนี้ โอเคครับ ผมก็จะเล่น safe ๆไว้หน่อยนะ โอเค เหมือนเขาจะไม่กล้าบวกกับเรานะ มาดิน้อง กล้าหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว Grakk มันอยู่ตรงป้อมแล้วมันดึงมาถึงตรงนี้ได้เลยเหรอ <laughs> ผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคนมันเริ่มแปลกๆแล้วเดี๋ยว Grakk มันอยู่ตรงป้อม แล้วมันดึงมาถึงตรงนี้ได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปรับใหม่เหรอเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว GM เขาปรับใหม่เหรอยังไงเนี่ย ผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วตรงเนี้ยเนี่ยมันเริ่มแปลกๆตรงเนี้ย ไม่ผมจะไม่เชื่ออย่างนั้น ผมว่า GM เขาน่าจะปรับใหม่เลยผมจะยังไม่ทำอะไร Grakk เดี๋ยวผมจะเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ผมบอกว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ โปปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ โปไม่โปตอนนี้ผมไม่สนนะแต่ตอนนี้ผมให้ทุกคนจับตาดูที่ Grakk เลย โอเคผมว่าเกมนี้น่าจะมีประเด็นกับ Grakk เยอะนะอะไรวะน่ะทำไมมันแปลกๆไปหมดเลยเนี่ย มันเป็นความผิดพลาดเอ้ยดึงถูกด้วยตอนเนี้ยอ่ะเอาดิโอ้โหดูด เฮ้ยเดี๋ยว Grakk มาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยอันนี้ผมเสี่ยงโดนแบนมากเลยนะเนี่ยแล้ว GM ครับก็อยากแบนผมนะครับมันเป็นแค่ คอนเทนต์นะผมก็อยากให้แบบปรับอะไรหน่อยนะ เสี่ยงโดนแบนมากเลยนะ คือจะบอกในคลิปนี้เลยนะครับผมไม่ได้รู้จักอะไรกับ Grakk แล้วก็ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยนะอันนี้ ผมเจอเหตุการณ์จริงๆนะครับผมไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้สังเกตอะไรเลยผมคิดแค่ว่าจะชนะอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับผม เนี่ยผมก็จะดันป้อมปกติมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหม Grakk มันก็ดึงอีกแล้วเนี่ยว้ามาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห มันได้ไงครับเนี่ยเอ้ยเอาดิ โอ้โหเล่นกับกู โอเคครับ ดูดจากดูดตรงนั้น ดูดเข้าป้อม <laughs> อะไรครับเนี่ย พอผมเคลียร์ป้อมที่เลนผมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาช่วยเลนกลางเนี่ย Grakk มันอยู่ตรงป้อมหนึ่งอะ <laughs> ทุกคนเห็นปะ อันที่ผมกอวิดีโอมานี่ก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละผมว่าจะแบบตอนนี้ผมไม่ได้คิวนะแต่แรกผมก็คิดว่าจะมาถ่ายคอนเทนต์แบบว่า เป็น carry แต่ไม่ได้คิวอะไรแบบนี้ได้แต่ช่วยอะไรแบบนี้ก็จะแบบ ดูไปดูนั่นทุกคน อันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่ดราม่านะ กลัวมากเลยทุกคนกลัวมาก ตอนนี้คือกลัวโดนแบนมากเลยอยากจะร้องไห้เล่นกับโปโอเคครับ เรามาเข้าที่เรื่องของเกมเรากันต่อนะโอเคครับ ตอนนี้ก็เหมือนเขาจะอยู่คนละฟากละฝั่งกันนะ โอ้โหมาแล้วลองมานี้ว่าไง โอ้โหจะตายมาดิ เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผม ต้องช่วยเพื่อนนะครับเลือดน้อยไม่กลัวตอนนี้ ผมว่าไม่น่าไหวตอนนี้เดี๋ยวขอกลับบ้านกันพอเติมเลือดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาที่เลนตัวเองต่อโอ้โห เหมือนบูคองจะอยู่ตรงนั้นนะได้ปะเดี๋ยวผมแอบอยู่ในพุ่มก่อน เดี๋ยวรอดูพฤติกรรมไปก่อน โอ้โห บูคองเหมือนจะมาตีผมนะกล้าตีเปล่า ไม่เป็นไรเขาเรามีซานิสอยู่เหมือนเขาจะเคลียร์เฮ้ยมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เกินไปแกเกินไปโอเคครับเดี๋ยวผมขอใช้โอกาสนี้ในการตีป้อมเลยแจ็คแทงให้อยู่โอเค ครับเสร็จไปหนึ่งดอก อีกป้อมหนึ่งเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปไปด้วย ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอถอยออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยเลนกลางต่อ โอเคมาจังหวะนี้ว่าไง ตรงนี้ก็โล่งครับผมเปิด skill แล้วก็ตีไป ถึงช่วยได้ไม่มากแต่ก็ช่วยได้ปะมา คลิปเข้าแล้วตีต่อเลย โอเคครับเหมือนตอนนี้นะครับศัตรูจะเสียเปรียบเรามากเลยนะครับผม โอเคเหมือนวีล่าจะมาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวโอเค ดีครับจังหวะนี้3คนยังไงก็ไหวโอ้โห มีแต่ตัวแรงๆมาผมก็แรงมาดิ นะเห็นไหมมันไม่ได้คิวอีกแล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ย มาดิ ไอตัวปลาหมึกนี่มันชื่อว่าตัวอะไรทุกคนผมไม่รู้อ่ะโอ้โห แข่งมาใหม่อีกแล้วอ่ะโกงไปเปล่า ยิงจะตายแล้วน่ะ จังหวะนี้ครับเคลียร์คลิปอ๋อไม่สนอะไรแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะไม่เคลียร์ทางนี้นะเดี๋ยวให้เพื่อน เขาเรียกว่าอะไรนะล่อไปก่อนตอนนั้น เคลียร์คลิปทางนี้นะเดี๋ยวมันจะได้ตีได้สามทางเลยเดี๋ยวมันจะง่ายมากขึ้นใช่ โอเคครับเคลียร์คลิปไปต่อครับช่วยเพื่อนครับฝั่งนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดมาตอนนี้เลยนะ <coughs> โอ้โหว่ามาอย่างกับผี เอ๊ะเกินไปเดี๋ยวใจเย็น มาได้ไงครับเนี่ยโอเคครับจะใกล้จะจบแล้วครับผม ว่าจบได้นะตอนนี้จบได้เลย ปึ๊บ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  ไป โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้าง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย